กดแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดำมะเขือเทศ มะเขือเทศดำในคำครับ นี่ครับดำ ดึงเบี้ยแล้วก็ค่อยๆดำมาเนี่ยครับ ต้องดำดีๆครับ จะได้ไม่ตายเนาะ นี่ครับเบี้ยเขาต่อยอดไว้ครับ ให้มีสองยอดอย่างเงี้ยครับ นี่ครับลักษณะ นี่ครับดำ ต้องค่อยๆกดนะครับ ถ้ากดแรงมันก็ จะตายเนาะลักษณะนี้เลยครับ เพราะว่าเขาจะใช้สองแหนงครับ ฮึบนี่ครับดำ ต้องเอามาทีละสองครับ นี่ครับ ที่ใช้ไอ้เหล็กนี้เจาะคือให้มันเบ้าไม่แตกนะครับ เบ้า นี่ครับทำให้เบ้ามันไม่แตกครับนี่ครับ โอ้ ดินก็แข็งนะ ดินแข็งมากเลย สู้ๆครับสู้ๆ <laughs> อย่างนี้ดีเนาะโตบเลยเนาะ เนี่ยโตบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> ขนาดเพิ่งดำแล้วเนี่ยครับ อากาศร้อนขนาดไหนเนี่ยเนาะพี่ชัย
ครับผม
นี่ก็เป็นมะเขือเทศเลยครับเนี่ย มะเขือเทศลูกใหญ่ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรปลา
บ้านนี้ก็เอิ้นเขาเรียกเชอรี่อ่ะ
เชอรี่ใหญ่ฮะ
เชอรี่ใหญ่เอิ้นเชอรี่ใหญ่ แต่ บ้านเราก็จะมะเขือเทศแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยครับ นี้ ขอบคุณครับ จบแล้วมั้งเนาะ